อ่านี่คือกล่องของลูกปืนนะครับ โคโยครับ มันชัดครับ
เสื้อรวมว่าจุด
อ่านี่
ได้วะก็
งงไหม
เอ๊ะ
นี่ครับกล่องมัน
ไม่ได้เลยเนี่ยโบ๊ท
เยี่ยม
กี่บาท
เขาเหวี่ยงก็มาแล้วครับ หลังจากที่ไปปรับสมสมดุลความเที่ยงตรงของข้อเหวี่ยงมา เป๊ะเป๊ะว่าสันมา
ไม่ไปต่อออก
ดีดีดี
ต่อกันเด้อคุณโดนตั้งแต่ไอ้เส้นร้อยสามห้า
เฮ้
ร้อยห้าสิบแล้วครับ
ย
ใส่ลูกโตสองร้อยแล้วครับ
วันนี้ต้องทำซ่าสายแล้ววันนี้แผ่นคาร์ดแดดเนี่ย
อืม อืมไม่มีหรอกร้อยสามห้า
เจ้าก็ผสมผสานกันเถอะ
โอ้ยซ่าสายแล้วนี่
อืม
ขนาดชุดไฟเป็นเอสอาร์กล่องกล่องเอลเนาะ
มุนเรื่อยๆ
กล่องเอลแผ่นคาร์ดแดด
คือว่านั่นเขามังวันเติมลม เฮ็ดอย่างนี้
โอ้ยแข็งแล้วนะพี่เติมแล้ว
ดูดูจานมอโต้ด้วยเหรอดูไปดูไป
กลับแล้ว
บอกคุณต้นเบิ่งเดียว
ว่างแต่มันบอกว่าซื้อสี่ร้อยกว่าจานนี้ห้าร้อยดูถูกหลายมันมาสามร้อยเอาซื้อกันสามร้อยนั่นแหละจานโง่ๆ
โอ้สองร้อยเก้าสิบอีอ่ะ
เออพอมเปลี่ยนสามร้อยซื้อมาได้ยังไง
อ้าวผมมันแก่เว้ย ว่ามันอะไร
เออ
เข่าเข่าได้เนี่ยมันเข่าได้เนี่ย
เกี่ยว ไม่มีน้ำ
สิบสี่
สิบห้าบาท ไม่วิ่ง
หืม
หืม
อืม
ตัวดูดครับตัวประกบแข้งครับมา
หืม
เฮ้ย ดีเยี่ยม บาเขาอีก
หืม
แบบไหนอ่ะ เฮ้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 
หืม
เอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้
บ่มีตัวดูดอะมึง
ตอนนี้ไม่มีตัวดูดครับเกี่ยวมันไม่ได้ครับ
ไปยืมเสียสันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้วะ
ดูไหล
ดูดประกบแข้งกันเหรอ
หลุดมันเข้ามาเดี๋ยว
ครับ ถ้าทุบมันจะงออีกแล้ว
อ๋อ
อืมมันต้องดูดติดเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่
คือได้หน่อยเกียวครับ
อืม ล็อกด้วยริมครับ
เดี๋ยวยัง ได้ปะกินก๋วยเตี๋ยว เออบักบี้บักลูกๆก็มันทำดูเลย
โอ้ ของที่รถไฟขึ้นหลายใช่ปะ
ใส่เข้าไปครับ
หลายเพลงขนาดนี้
ปักกว่าวะ
น็อตตัวนี้ใส่เข้าไปอีก
ไม่ใช่วิกเตอร์ดำดิ
อืม
มันจะไปมันจะไปทันไหมล่ะ
ไม่ไปหรอก
ไม่มาเนี่ย มานี่แหม
ไปไหน
พรุ่งนี้แหม
ไม่รู้อะ
เข้าเบี่ยงก็จะค่อยๆเข้าครับ เข้ากับลูกปืน เขาบ่ล่ะ ว้าย
ถอดไปแป๊บๆเสร็จไอ้เหี้ย
ถ้าอยากง้อถ้าอยากง้อกับทุบอีกรอบง้อเลย
ขอละจ้ะ
พอแล้วเป็นเงินเป็นทองทุบ
ใครเป็นคนทำ
ทุบแต่ละครั้งเป็นเงินเป็นทอง
ใครใครเป็นคนเฮ็ด ทุบอันเนี้ย
ชมหน้าอยากเห็นชมหน้าไหมครับ
ไป
ไวเกิน เฮ้ยไม่ใช่กู กูไปหาตัวดูอยู่
ไม่รู้ โอ้ดีครับลื่นเลย
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้นะเมื่อกี้มันฝืดเลยเนาะ
อ๋อมาเนี่ยร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าขีด
ว้า
ดูจากการไหลของปืนแล้ว
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้านะ
ตรงอยู่
มันเป็นหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย
มามาชัวร์เลย
มันมันมันมองตรงเงาเฉยหรอก
ลื่นลื่นลื่น ประกบสองประกบสองกันรู้เลยลื่นลื่น รู้เรื่องรู้เรื่องครับ
เอาข้อไปกึงปะเอาก้านอะกึงให้มันเล็กๆอะเหมือนตะเกียบ อะไรเงี้ยรถเราเนี่ย
โอ้กินได้เนาะ
ไอ้แบงค์หยิบยังลูกหยิบยัง รีบพาทีมไปดิ มันเลือกเถอะอย่างมึงยืนเลือกเถอะ